ความลับอดีตที่ถูกฝังใต้ตึกไปรษณีย์คุณ พร้อมที่จะเผชิญกับเรื่องราวรัก และความลับที่ซ่อนอยู่ในอดีต หรือไม่ ใน อี พี สอง ของ SWAY The Series เพราะเธอใช่ไหม ที่ทำให้ใจฉันสั่น ที่จะออกอากาศในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้เวลา สิบนาฬิกาบนช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า และแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เช่น ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี แอปพลิเคชัน ซี เอช เจ็ด เอช ดี และ Bugaboo ที วี คุณจะได้พบกับเรื่องราวที่น่าติดตามอย่างมาก แต่นี่คือจุดที่สร้างความถกเถียงเมื่อคอสโม คอสโมมิลิส พยายามเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้เคส เคสเคที่แม็กเอ็นทีทราบว่าเขาเป็นสถาปนิกชาวอิตาเลียนที่มีชีวิตอยู่ในสยามกว่าร้อยปีก่อนในสมัยรห้าการเดินทางไปยังตึกไปรษณีย์คาทำให้เคสได้ค้นพบความลับของรักครั้งเก่าระหว่างคอสโมกับมะลิ บริงกิต กฤตพรมรกตที่ซ่อนอยู่มานานคุณคิดว่าความลับอดีตนี้จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ของพวกเขาอย่างไร และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่พลาดทางด้านคู่ซ้อมคัลเลอร์กาดเจเจ แจ็คพอต บวรทรัพย์สินทรัพย์บวร และน้ำขิง สุรวีหวานยิ่ง กำลังเผชิญกับความรู้สึกที่ซับซ้อน เมื่อความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงจากคู่ซ้อมเป็นคู่รักโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวในขณะที่แดน แดนธรรมชูปกา ยังคงต้องเรียนรู้ศิลปะการจีบรุ่นพี่คนสวยอย่างโรซี่ เบล ธีริศรารุ่งขวัญสิริโร จากเรียว ริว กิติเมธเพชรเจริญ แต่ซัมเมอร์ สโนชัญญาเตชะไกรศรีไม่พร้อมที่จะยอมแพ้และออกตัวแรงเพื่อแข่งขันกับโรซี่คุณคิดว่าเพื่อนสน อีระหว่างโรซี่กับซัมเมอร์จะสามารถรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้หรือไม่ คำถามที่น่าสนใจคุณคิดว่าความลับอดีตและความรู้สึกที่ซับซ้อนเหล่านี้ จะนำพาตัวละครไปสู่ทิศทางใด เพราะเรื่องราวใน SWAY The Series ครั้งนี้จะสร้างความประทับใจให้กับคุณหรือไม่ อย่าลืมติดตาม อี พี สอง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้เวลา สิบนาฬิกาและอย่าลืมติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของรายการต่างๆบนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม และช่องทางออนไลน์ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Facebook ไอ จี X YouTube ซี เอช เจ็ด เอช ดี Entertainment Facebook ไอ จี รวมถึงรับชมย้อนหลังบน YouTube ชูเลลำไหน